สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Vrising กันอีกเช่นเคยทุกคน ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ผมก็ไม่ได้เล่นมาพักใหญ่มากๆแล้วนะครับผม เพราะว่าหลังจากที่เราสู้บอสล่าสุดไปเนาะแล้วเราก็ไม่ได้เล่นกันอีกเลย เพราะว่าเกมมันยังไม่มีการอัปเดตมานั่นเองนะครับผม แต่ว่าในเดือนหน้านะทุกคนจะมีอัปเดตใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับผม ทีนี้ผมก็เลยจะเข้ามาเตรียมตัวนะครับ ในอัปเดตครั้งใหม่นะ แต่พอดีว่าผมเข้ามาแล้วเนี่ยเซิร์ฟของผมพังครับผม นี่เป็นเซิร์ฟนี้นะครับที่ผมเล่นเนี่ย ก็เรียบร้อยไปเลยทุกคนก็คือพังไปเลยนะครับผมเล่นไม่ได้นะครับ ก็เรียบร้อยไปเลยทุกคน <laughs> ทีนี้ก็คือต้องเล่นใหม่หมดเลยนะครับผมต้องสู้บอสนู่นนี่นั่นใหม่หมดเลยนะทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาเปิดซีซั่นสองอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Vrising นะ ช่วงนี้ก็จะเปิดซีซั่นสองหลายเกมนิดนึงทุกคนจะจะทยอยเล่นนะครับผมเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยแล้วกันนะครับผมไปที่เล่นเลยนะแล้วก็ เล่นเป็นเกมส่วนตัวนะครับผม ผมจะเล่นคนเดียวเหมือนเดิมเนาะ เป็น พี วี อี นะครับ โอเค ไปทุกคน พวกการตั้งค่านี่ผมจะไม่อะไรมากมายนะผม เอาแบบนี้ไปเลยเนาะ เริ่มเกมเลยครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสร้างตัวละครนะครับผม เอ่อ ตอนแรกเนี่ยที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นตัวละครผู้ชายเนาะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเป็นตัวละครผู้หญิงดูบ้างนะครับผม นี่น่ารักมากเลยนะ มาแต่เราเลือกสีผิวกันก่อนนะทุกคน จะเอาแวมไพร์ผิวสีอะไรดี เอาเป็น สีนี้แล้วกันนะ นี่ <laughs> เอาแบบซีดๆแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นโครงหน้านะครับ เป็นใบหน้าเนาะ โอ้โห หน้านี้โหดมาก อันนี้หน้าเก่าของเรานะ ที่เราเล่นเป็นตัวผู้ชายแล้วเราใช้นะครับ หน้านี้เลยนะ จะลองดูหน้าอื่นๆดูนะครับ โอ้โห อันนี้แบบโคตร dark โคตรโหด อืม เอาเป็นหน้าไหนดี โอ้โห หน้านี้มันเจ๋งอยู่นะ หน้าแบบชั่วร้าย แล้วก็อันนี้เป็นดวงตานะ สามารถเลือกดวงตาได้ด้วยนะครับ เฮ้ย เอาเป็นตาสี เอ้ย สีนี้ดีกว่า เท่ดี น้ำเงิน น้ำเงินม่วงๆหน่อยนะครับ สวยมาก สีอื่นเป็นไง เฮ้ย ไม่เท่าไหร่ นี่แหละ สีนี้แหละเฟี้ยว ต่อมาเป็นทรงผมนะครับผม ทรงผม โอ้โห คุณยายวรนาถ <laughs> ใช่เลย เฮ้ย ทรงผมก็สวยอยู่นะ ทรงผมผู้หญิง เฮ้ย โอ้โห ทรงผมนี้โดนเลย โห ชอบจัด อือหือ เฟี้ยวอ่ะ สีผม เอาเป็น สีดำไหม นี่ไง เข้มไง อย่างเข้ม เอกลักษณ์นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีหนวด <laughs> ไม่เอา เอาเป็น ไม่เอาแล้วกันนะทุกคน <laughs> มีหนวด ไม่เอานะครับ เครื่องประดับ อ๋อ ตรงหูใช่ไหม ตรงหูนะครับ เอาเป็น เฮ้ย มีใส่แว่นด้วยว่ะ โคตรเอา นี่ มีแว่นด้วยนะครับ ของเราเอาเป็น อันนี้สวยดีนะ ชอบอันนี้นะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ นี่ มันคืออะไรไม่รู้นะทุกคน แต่เท่ดี โอเค ทีนี้ตั้งชื่อนะครับผม โรซาเรียแล้วกันนะ นี่เลย ได้แน่นอน สวยงาม มาแล้วทุกคน กด spacebar เพื่อตื่น จงตื่นขึ้นมา โอ้โห แบบวงวงเวทนี่เต็มพื้นที่เลยนะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะผม ผมอาจจะเงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมว่า ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับ อันนี้ต้องทำไงวะ กระโดดวะ ไม่ใช่ ต้องยังไงนะ shift โอเค กด shift เกมนี้นี่เวลาผมเล่นเนี่ย มันจะโหลดแผนที่ครั้งเดียวนะ แต่มันจะสะดุดนิดนึงนะครับ ตีอะไรได้ปะ ตีไม่ได้เลยอะ ไป let's go spacebar เพื่อ dash นั่นเองนะทุกคน ตีไห ตีแน่ ตีแน่ คุณได้รับกระดูก ตอนนี้เราต้องหากระดูก สามสิบ อัน ได้เลย แต่เราไปหาข้างนอกนะครับ นี่ จงเปิดประตู ชวิง นี่ มาที่ข้างนอกแล้วนะครับ เมื่อกี้เหมือนเป็นพวกสุสานเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตสุสานอยู่นะ ตรงนั้นมีโครงกระดูกเลเวลหนึ่งอยู่ ตบ ตบเลย อือโอเค คุณได้รับกระดูกหนึ่ง อี เอ ตอนนี้ได้มา ยี่สิบ อันแล้วนะครับ เฮ้ย เนี่ยเนี่ยมันจะกระตุกกระตุกเงี้ยทุกคน แต่กระตุกแค่ทีเดียวนะครับ นี่ โอเค เรียบร้อย ยึดครอง ตอนนี้เราทำดาบกระดูกได้แล้วนะครับผม ต้องกดที่อะไรวะเนี่ย มีบอกไหม แท็บปะ สร้าง อ๋อ นี่ไง สร้างเลยครับผม เป็นดาบกระดูกนะ มีดาบชัยแล้วทุกคน โห สร้างนานเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งไปก่อนแล้วกัน เฮ้ย จำได้ข้างบนมี monster นะครับ แล้วก็กดเลขหนึ่งไหมอ๋อ นี่ไง นี่ อย่างเท่ไป let's go เก็บมา มาดิ ตี ตี หูย วงกว้างมากอะดาบ โคตรแจ่ม เก็บกระดูกมาครับผม ตอนนี้เราต้องสังหาร monster นะ ภารกิจของเรา อือฟันเข้าไป อันนี้เป็นพวกหินนะ ไม่มีอะไร ที่อื่นมีอะไรเปล่า ตรงนี้ โอ้โห เพียบ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่ โอเคเรียบร้อย เก็บมา ยึดครองอีกแล้ว ต่อมาเขาให้เราสร้างเป็นแหวนกระดูกนะครับ สร้างไปเลย นี่เราสามารถกดออกแล้วเราก็แบบไปดูอย่างอื่นได้นะ แถวนี้มีอะไรไหมมีหนูด้วย มา อือ เฮ้ยเก็บหนูได้ อ๋อเราเก็บหนูเอาไปกินเลือดปะถ้าจำไม่ผิดเอาไปเพิ่มเลือดอะไรอย่างงี้นะครับ โอ้ยตรงนี้ มอนบานเลยไปเฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะเราโจมตีได้นี่หว่าเรากดตัว อาร์ ได้ปะ นี่ไงเรา แหลกนิดนึงทุกคนใช้ skill ครั้งแรก หวดเข้าไป อือ เฮ้ยหลบโอ้โห <laughs> ยังจะโดน เก็บหนูมา สวยงาม โอเค ตอนนี้อ๋อเราใส่แหวนเขาใส่แหวนให้เราอัตโนมัติเลยนะ ตอนนี้เขาต้องเขาบอกว่าให้เราใช้ skill นะครับสองครั้งเนาะ หลุมศพมีอะไรหรือเปล่าเก็บมาให้หมดเลยมีไม้มีหินนะ เก็บมาชึบ ตรงนี้โอ้โหมีต้นไม้ แหมสวยงามนะครับเกมนี้ภาพสวยมากนะ รู้สึกว่าจะสวยกว่าเมื่อก่อนด้วยนะเนี่ยใช่ไหม เกมนี้เขามีอัปเดตเรื่อยๆนะครับแต่จะเป็นพวกอัปเดตพวกแก้ไขบั๊กอะไรพวกนี้เนาะ โอ้โห monster หวดก่อนเลยแล้วกันเฮ้ยใครมันยิง ใครบังอาจ โดนกระสุนพิฆาตมัน อือ เรียบร้อย เสร็จแล้วภารกิจ ต่อมาเป็นอุปกรณ์เกาะกระดูกนั่นเองนะครับผม มาเราสร้างเลยนะครับนี่ พวกนี้ต้องใช้หนังสัตว์นะเรายังหาไม่ได้นะครับตอนนี้เราสร้างได้แค่ส่วน ของเสื้อนะครับแล้วก็กางเกง แขนกับขานี่ยังทำไม่ได้นะ อันนี้ใส่ชุดแล้วนี่ไง โอ้โหตาโคตรเท่ดูดิ อย่างเฟี้ยว โอเคเสร็จแล้ว ตอนนี้เราต้องไปหาพวกสัตว์นะครับผมเพื่อที่ว่า เราจะได้หาหนังสัตว์ได้นั่นเองเนาะ โอ้ตรงนี้ก็มี monster เก็บมันให้หมด เฮ้ยหลบนี่ หลบไปหนึ่งที ใช้ skill โอ้วะโอ้ skill แรงมาก หัวทีนี่ร่วงเลย เก็บของมา มีหินไม้กระดูกนะครับมีของประมาณนี้เนาะ เก็บมาเก็บมา อันนี้เราตีได้ไหมตีไม่ได้เลยนะหนูเนี่ย โอเคแต่เราออกไปข้างนอกกันดีกว่านะครับ ทางนี้ ไปพวกนี้เราไม่ต้องตีนะเราเดินไปเลยก็ได้นะครับนี่ เข้าสู่ป่าเบนนะครับ ตรงนี้เขามีให้เราเลือกสองจุดเนาะว่าเราจะลงตรงไหนนะครับผมจะลงไปตรงนี้แล้วกันนะ เราวาร์ปออกมาแล้วทุกคนตรงนี้ก็คือเขตป่าแล้วนั่นเองนะครับผมกดชิปเพื่อลงจำได้ โอเคหุยค้างคาวเพียบ ไป พื้นที่ถูกค้นพบ ป่าฟาเบนนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบป่าๆแล้วนะ ตรงนี้เป็นประตูมิตินะครับ นี่ กดค้างเพื่อ teleport ชวิง ไม่สามารถ teleport ได้ในขณะที่มีวัตถุดิบติดตัว วัตถุดิบบางตัวเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอากลับได้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ตอนนี้เราก็เดินชิลก่อนเลยแล้วกันนะครับผม แถวนี้มีอะไรบ้าง รู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีอะไร เฮ้ย หมานั่นไง หมาหมาหมา ฆ่าหมา นี่ใช้พลัง การหวด โอ้โอ้แหลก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  เราสามารถดูดเลือดได้นะทุกคน อือ มาดิ เออ ดูดเลือด จืดเลยจืด ขอเลือดหน่อย เปียะเรียบร้อย ได้หนังสัตว์มาแล้วทุกคน นี่ฆ่าพวกหมานะครับ ฆ่าพวกสัตว์ก็จะได้หนังสัตว์นั่นเองนะ ตอนนี้เราก็คราฟชุดได้ครบชุดแล้วนะทุกคน หรือเปล่า ใช่ไหม เออใช่ อันนี้รอคิวอยู่ โอเค เดินดูแถวนี้นิดนึงนะครับผม ตรงนี้เหมือนเป็นสุสานอีกแล้วนะ สุสานก็จะมีโครงกระดูกนะ เฮ้ย นั่นมันกวาง หุยเลือด เก้าเปอร์เซ็นต์ เหรอ ได้อยู่นะ ไม่โดน พลัง เอาไป <laughs> ไม่โดนหินอีกเมื่อกี้ โอเค เก็บมา ต่อไปเขาให้เราทำขวานกระดูกนะครับผม ดูเซ ใช้กระดูก สามสิบ โอเค มีพออยู่ โอเค ตอนนี้เราได้ขวานกระดูกมาแล้วทุกคน ขอถือดูหน่อย นี่เป็นไง ขวานคู่ ชืบนี่ อย่างเท่ทุกคน แต่เราไปหาไม้ตีกันนะครับ นี่เลย ตีไม้อันนี้ดู นี่ ขวานนี่ไว้ตีไม้นะครับ อือ หรือว่าจะเอาไปโจมตีก็ได้นะทุกคน อันนี้แล้วแต่เรานะ โห ได้ไม้ ได้ไม้เพียบเลย <laughs> ได้ไม้มาร้อย ร้อยกว่าแล้วทุกคน เราสามารถตีซ้ำได้หรอวะ ตีไม่ได้แล้ว ก็คือตีต้นไหนแล้วโค่นก็คือจบเลยนะครับ ตีไป โอเค ทีนี้เหลืออีกต้นหนึ่ง ฟันต้นนี้แล้วกัน อือ ถ้าเกิดว่าเราตีพวกพืชเนี่ยเราก็ได้เส้นใยด้วยนะ อือเฮ้ย หมามา ลองไหม ลองเอาขวานตีหมาดู เฮ้ย ชึบ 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 โอ้โห หมามันโหดจังวะ เฮ้ย โหเลือด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขอหน่อยแล้วกัน ได้เวลากินเลือดหมา ปียังเรียบร้อย โอเค quest เสร็จแล้วนะครับผม ต่อมาทำเป็นคทาศึกนะครับ คทาศึกก็คือเจ้านี่นั่นเองนะ คทาศึกเนี่ยก็ไว้ทุบหินนั่นเองนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบ เออ ฝึกสอนอะไรอย่างงี้นะทุกคน ไป เราไปหาทำเลสร้างบ้านกันพลางๆไว้ด้วยนะทุกคน โอเค ตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับผม นี่เลย โอ้โห อันเริ่มเลยนะทุกคน <laughs> อันบักเอฟเลยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ตี เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คน เฮ้ย เอา ใช้อาวุธผิดอันโทษทีทุกคน เฮ้ยหลบหลบหลบ เออ ดูดเลือดแล้วก็ไม่กินไงแงบอย่างเดียว ได้หัวใจมาด้วยว่ะ ได้หัวใจได้เอ่อได้หยาบนะครับได้กระดาษมาด้วยนะได้เยอะเลย ดีเหมือนกันนะมันมีภาษาไทยนะครับเมื่อก่อนนี่ตอนที่ผมเล่นรู้สึกก็ไม่มีนะ ตอนนี้เขาอัพมาแล้วนะครับมีภาษาไทยมาเต็มตัวเลยเนาะ ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ แต่เราไปดูข้างบนกันนะในการทำปราสาทนะครับ ข้างบนก็จะเป็นโซนนี้ทุกคนเนี่ยแถวๆนี้เนาะโซนนี้ ลองไปดูนะครับ เผื่อเจอพื้นที่ดีๆนะครับ ไหนดูซิข้างบนมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ย ทำไมมีของตกอยู่ด้วยโอ้โหกวางยักษ์ไอตัวนี้ของดีนะเนี่ย โอ้โห โอ้ได้ของฟรีเฉยเลยทุกคนเมื่อกี้ ลองใช้พลังดูอือ อย่าพึ่งหนีอย่าพึ่งหนี เฮ้ยหลบอืม ไอ้นี่มันตีได้มันโจมตีได้ทุกคน นี่แน่ ฮ่าฮ่าไม่โดนฆ่าหรอกไอ้น้อง ขอแดชไปฆ่าสักที แงบหัวเรียบร้อยได้หนังสัตว์มาร้อยหกสิบอะได้มาแบบเยอะมากเลยนะครับ เฮ้ยไอ้ต้นไม้ตรงนั้นนี่อันตรายนะครับ มันโหดมากเลยนะ ต้องระวังดีๆโหข้างบนมีหมาป่าด้วย มาเลยดีกว่าหมาป่าหมาเปิดเนี่ย เออหวดหมดอะ จะสร้างแถวนี้นี่ คุมไม่ได้แถวนี้ แงบหัวหนึ่งที อือ บันเทิงเหลือเกินฆ่าหมา โอเคทุกคนอาจจะสร้างตรงนี้นะเดี๋ยวขอไปดูบนยอดก่อนนะครับ บนยอดมีอะไรวะ โหบนยอดนี่ทำเลดีอยู่เนี่ย พูดเป็นเล่นไป อาจจะแคบนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาอ่าที่ทุบมาทุบหินก่อนนะ นี่เลยทุบเข้าไป อือเฮ้ยทุกคนตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ถ้าเช้าแล้วนี่เราห้ามโดนแสงแดดเด็ดขาดเลยนะ ร้อนเลยนะทุกคน ต่อไปนะครับเขาให้เราสร้างเป็นอ่าแก่นปราสาทนะก็คือเป็น อ่าเขาเรียกอะไรเป็นแท่นปราสาท ไม่รู้ครับไงเหมือนกันเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงอ๋อกดตัว บี ทุกคนนี่ไง ได้ละเป็นแก่นปราสาทนะครับนี่ผมจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลย เรียบร้อยทุกคนแล้วก็ เพิ่มพื้นที่ด้วยการขยายพื้นที่ก็คือเจ้านี่นะครับนี่เลย ขยายพื้นที่ก่อน ขยายแค่ได้แค่นี้เองอะไม่มีหินนะครับ แต่ต้องไปหาหินเพิ่มแป๊บหนึ่งกันทุกคนเดี๋ยวมา อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้น่าจะทำได้เยอะละปูเลยครับผม นี่ปูไปอย่างนี้เลยนะ เรียบร้อยต่อไปก็ใช้งานแก่นปราสาทนะครับผมก็คือต้องมาคุยที่เจ้านี่ ใส่เลือดเข้าไป อุ้ยร้อนร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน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  <laughs> โคตรร้อนเลย ต่อไปทุกคนเขาก็ให้เราทำพวกรั้วไม้นะครับ แล้วก็โลงศพไม้กล่องเก็บของไม้อะไรพวกนี้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการปรับตรงนี้นะครับ ให้หมดเลยทุกคนจะทำให้แบบโล่งๆเลยนะครับ แล้วก็จะทำเป็นพวกรั้วไม้โลงศพอะไรพวกนี้เนาะทางงานก็ตามไปตอนที่ผมทำพื้นที่ให้มันโล่งเลยแล้วกันทุกคน ทางงานก็ตามไปเลยครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับการรื้อของผมนะ แต่ว่าเหลือเจ้านี่หนึ่งอันนะครับผมที่ยังตีไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าพลังโจมตีผมน้อยเกินไปนั่นเองนะทุกคนก็เลยยังเอาออกไม่ได้นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาทำไอ้นี่กันต่อนะครับผมสร้างบ้านกันต่อเนาะตรงนี้เขาต้องใช้เป็นแก่นเลือดมาใส่นะครับ นี่แบบนี้เนาะนี่มันก็เลยจะแบบแก่นแก่นปราสาทเนี่ยก็เลยจะทำงานนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำสร้างบ้านกันต่อแล้วกันอ่ะเขาให้เราสร้างกำแพงไม้นะครับ แบบนี้เลยนะ สร้างไปเลยตอนนี้ไม้เรามีเยอะพอสมควรนะครับผมอ่ะสร้างไป สร้างไปรัวๆเลยนะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นทางเข้านะครับ แบบนี้ใส่ประตูเข้าไป เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ประตูเราก็เรียบร้อยนะครับผม ต่อมาเราทำพื้นได้หรือยังวะเนี่ย ยังไม่ได้นะทุกคนไม่เป็นไร แล้วต่อไปก็เขาให้เราทำโลงศพไม้นะครับ มาดูกันนะ อันนี้โหมีแบบไม้ของดีกับของไม่ดีด้วยเนี่ย เอานี้แล้วกันนะ อันนี้เท่ดี อ๋อ อันนี้เป็นไอ้นี่แน่เลยอ่ะ ตอนที่ผมไปเล่นอันนี้มานะครับ ตอนที่ผมไปเล่นกิจกรรมมาแน่เลย ได้มานะ นี่หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ที่เก็บของนะ อันนี้ผมไปเล่นอีเวนต์ฮาโลวีนมานะทุกคน ตอนนั้นที่ทำคลิปอะเนาะ นี่เสร็จแล้ว เรียบร้อยทุกคน ยึดครองเสร็จสิ้น นี่เราสร้าง โอ้โห เป็นไง ที่อยู่เรียบร้อยนะทุกคน โคตรเจ๋ง ตรงนี้ก็เอาไว้เก็บของนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นที่ spawn ของเรานั่นเองนะ เราสามารถนอนได้นะ ชึบชึบแบบว่าถ้าตอนกลางวันอะไรเงี้ยเราก็มานอนตรงนี้ไปตอนกลางคืนได้นั่นเองนะ โอเค ต่อมาก็โอ้โห สร้างของเยอะแยะมากมายนะทุกคน เดี๋ยวยังไงเนี่ยเอาไว้ต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็เออเล่นกันมาไกลนิดนึงนะ เออ ก็ดำเนินเรื่อง part แรกได้ดีนะครับผม ก็สำหรับเกม Vrising เนี่ยน่าจะทำยาวๆนะ เพราะว่าผมต้องรีบทำไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นตอนอีเวนต์ของเดือนพฤษภาไม่ทันนะ เพราะอย่างนั้นคือต้องรีบเล่นเลยนะครับผม ทุกคนอาจจะเห็นซีซั่นสองเนี่ยของ Vrising รัวๆเลยก็ได้นะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไงเจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ